ค่ะตอนนี้อยู่กับช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะคะ
เรื่องนี้เธออันนี้นะ
เออล็อกไว้นี่เนาะ
บอก
หาทำ EP 1
อย่าบอกแม่นะ
อย่าบอกแม่อะไรเจ้านั้นต้องจ่ายตังมา
อย่าบอกแม่นะว่าพ่อแต่งรถ
อ้าวแล้วซื้อนะเลย
เอ๊ะเดี๋ยว อย่างงงอย่างงงสิ
เพราะต้องหมุนตัวเตอร์ตัวทั้งเทิงตั้งไว้ซื่อๆเพราะมันนั่งอยู่ซื่อๆ
นะออกมาใครออกมาตรงนี้ อย่าบอกแม่นะ ก็ว่าพ่อแต่งรถ
ไม่มีใครบอกเลยจริงๆ
อย่าบอกแม่นะว่าพ่อแต่งรถ
ได้เดี๋ยวจะไม่บอก มั้ง
ว่าเนาะ
ได้ป่ะ จะสายตรงนี้ จะสาย
อย่าบอกแม่นะ
ซ้อมเสีย
อย่าบอกแม่นะว่าพ่อแต่งรถ
รถไถนะ
อย่าบอกนะแต่คนรู้ทั่วประเทศ
ไม่ซีก็อย่าบอกนะครับ
โอเคเลย
ลองดู
เนี่ย
เดี๋ยว
มาอีกตัวนึงลูก
ยังไง เอ้ยแจ๋วมาทาน
นี่เมียนบอกไว้มันตังหนังนี่
นะ
นี่
มันเสิร์ฟไม่ได้ มันต้องเจอขอบทางใน
ได้
เขาคือว่าแบบเสื้อกระจกขึ้นนะ คือรถอันตัวที่เขาเสื้อลูกโป่งนะบ่ อ๋อ
อืม
เอาลูกนี้พอ
เดี๋ยวไปฟาร์ม ต้องรถมาใส่นะ
แม่
โอ้ ถ้าตรงนี้ได้เหรอ จะใส่ตรงนี้วะ
ดี มันงงแงงงงแงงงแงอยู่ในมือเนาะ
มาน้อย พอเราไปเอ็ดพอเหลือมองหันมองมันได้มือจับเพื่อดีๆก็มีติดมัน
เอออีนานละอาผักกว่า
เป็นนี่วะ
ถ้าเราไว้งานบนยองไว้ฮะละ เวลาไปถึง ดันหันดันนี่
อันนี้สวยแล้วเนาะ ใส่ถูกไหมนี่
ไม่บีบ
โอ้ก็เหมือนกันเลยเนาะ
ไม่ถึงแล้ว
เดี๋ยวบอกแม่นะ
อันนี้ไม่เกี่ยวนะ
แบบมันคือมีเอาแบบมันอยู่ได้ โอ้โห
อืม
คือมีเอาแบบมันอยู่ได้
อืม แพงนี่ก็ ลักเงินมาต่ออีกที
งงแงงงแงงงแงเวลารถอยู่งงแงงงแงง
มันไม่มีไอตัวมัดตรงนี้เหมือนนินจา
โน้เนื้อมันแพงนะ
แต่ว่ามันเบา เขาจะแถมน็อตกับตัวที่ติดมาให้ ตัวหนึ่ง
มันน่าจะได้เสียงแต่เรื่องรำเนาะพอ
นั่นแหละ
รถอัน ตายแล้วมันน่าจะได้อันแบบต่อสายแต่เฮ้ย ที่เสียงลูกโป่งนะพอ
มันมีดีไปดอก
ก็
ถ้าติดไม่ตรงกันละเบิ่งเอ้า
เอามาเป็นคนละแบบสไตล์ไง สไตล์คนละแบบ
นี่แจ๋ว ทาน
แจ๋วว่าซั่น
รีบไปแล้วมันเดินหอบเลย
หมุน
นะ
รีบไปเกสองเกสามมันเดินหอบเลย
จะบอกนะครับ FC กดจุ๊ๆไว้นะครับ
อืมแบบมันไม่เร็วนะ
น้ำมันมันลงกัน
มันซ้ำกันแล้ว
เอาไปวางมันก็นะ
เจ้าเนาะ
มันไม่ได้เสือกเดียวเลยข้างนั้นมันสูง
เอาปลาไปชู
ทางนั้นมันหึนอันนี้นี่ มันหึนอันนี้โพดหยับลงมาอีก หมุนรถหมุนให้มันแน่นละก็แล้วมันยังไม่ต้องซูนมันอีก
จะไว้จะไว้ นี่จะไว้
จะใบแม่ไอเดียปล่อยได้นี่
จะไว้ไอเดีย
ดูความ
เขาว่าไม่อันนี้ไม่ได้แต่ง
เจ้าบอกว่าอย่าบอกนะ แต่เจ้ารู้ไหมว่าเจ้ากำลังจะซวย
ถึงแล้วนะคะ ถึงบ้านโดยปลอดภัย ไม่ล้มว่ะ
ถึงมือไหมเอ้ย
ฮะ
นี่อันเอ็ดไปแล้วถึงมือ
ซ่อมแล้วแหละ
ซ่อมแล้วเพนเลยเกียร์สองเกียร์สองเกียร์สามก็เดือดหอบเลย
ราคามัน
อย่าบอกแม่นะแต่แม่นั่งอยู่นั่นนะ
เดี๋ยว
เมียดินบอก
เจ้ากะจะหมุนให้มันแน่นเลยเหรอ
ได้ยินว่าเพลงแล้ว
แน่นเดี๋ยวตรงนี้
อย่าง
เดี๋ยวจะเพิ่มจะเอา
เป็นไงที่วัดเป็นไง
โอ้ยวัดเขาก็เตรียมงานเขาก็สีธูปสีเทียนทำบายสีทำขันหมากเบง นอนเนี่ย
เอาไปนำบ่นั่นนะ
เดี๋ยว
โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ เสร็จแล้ว อย่าบอกแม่นะ แต่ว่าแม่นั่งอยู่ข้างหลังนะ
ละไล่ตาก็มีนั่นนะ
โอเคนะคะคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
เรามันแน่นมาตัวนี้ทำไมตัวนี้ไม่แน่น